ทำอะไร
สวัสดีจ้า คลิปนี้เป็นคลิปทำบ้านให้ผักค่ะ แล้วจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ได้เบอร์ <laughs> นิ้วขากะ <laughs> ป๊าป๊าออกรถแลมโบกินี่ใหม่
言うから。
<laughs> แลมโบกินี่ใหม่ <laughs> แลมโบกินี่ใหม่
いや。
<laughs> มันไปซื้อใหม่ <laughs> เออร้านเขาให้เอารถมา รถเพิ่นก็จอดไว้ เอารถไปขึ้นอย่างเสียเอารถมา <laughs> เอาไม้มาเฮ็ดไอ้นี่จ้ะพี่น้อง ไม้มาเฮ็ดไอ้เท่าไหร่อ่ะ ไม้มาเฮ็ดไอ้ไอ้นั่นไอ้บ้านให้ผัก <laughs> ถั่วผู้ พวกถั่วผู้พวกถั่วฝักยาว <laughs> โอเคสู้ๆ โอเค โอเคทำอะไรนะ
土台。
เออภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอะไรอะภาษาญี่ปุ่น
ね、パーゴラ、パーゴラ作って、パーゴラを作ってるんですよ、パーゴラを。
ฮะ <laughs> มันมีหินเต็มเลย
パパ、花は
อืม
花大丈夫？
うんうん、それは大丈夫。
อืม มันมีหิน ไม่จ้างถอยออกมาลูก ถอยออกมา เอาบนไหนเอาบนไหนถอยออกมา
うん。
ね、土台、しっかりしないといけないから。
ป๊าป๊าสู้ๆ
よいしょ。
<laughs> เดี๋ยว
パパ、シュシュ。
เออ
ああ、頑張れよ。
ทำบ้านให้ผักไง make ผัก vegetable
なんだそれ。
ทำผักอ่ะไม่จ้างเอาบนไหนลูกเอาบนไหนเอาบนไหน
じゃあ、せかかたさの。
เอาบนไหนเอาไหนเข้าใจแบบเอาบนไหนอะเอาบนไหน
あ。
อือฮึ
なんだ？ハロー。
ไม่จ้างทำอะไร
ナバサンキ。ナバサンキ。
じゃあ、ママさん出るかこれ。
หืม
ママさんペイント出ないか。
โอเคให้ให้
ママ。
はい。これ、これ、オール、オールな。ほら、スイカオール。いやいや、ワニは雨、雨じゃん。雨だからちょっとメイクして。で、if finish は、これ same same で、これ海外にすればオールだよ。
อะไรอยู่บ่ายโอเคเต็ม
ああ。
มันเอาพวกไหนเฮาเนี่ยเขาเหลือ
あ、変えた。
大丈夫だよ。シュシュ。
うん。
雨危ないよ。メイク長いよ。
เอาแขนเสื้อขึ้นหน่อยดิลูก ไม่ให้เปื้อนแขนนะเดินได้ดาเมดาเมโนทัด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าあとเก้านะ
แม่แบบนี้สิไม่จ้างที่นี่เดี๋ยวลูกฝั่งขวามือค่ะฝั่งขวามือขวา อืมเนี่ยที่ที่ ที่นี่ ที่อีไปได้ไหมโนดได้ไหมโนทัด
ママ、パパ、ママ、ママ、危ない。危ないよ、
อ่ะเดี๋ยวเซจิ อืม เซจิ สิไหน เอ๊ะไม่รอทีดิ ไม่เร็วนี่
まだ、まだよ。
โอเคที่นี่แล้วมาอีกนะ
うん。パパ、ママ。
จ้า เสร็จประมาณเก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ <laughs> อีกสิบเปอร์เซ็นต์บ่ทันแล้วจ้ะพี่น้อง ช่างทำงานต้องทำงานจันทร์ถึงศุกร์จ้า <laughs> โอเค พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาแค่นี้ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า